สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์บวกกับแนวทางการจัดตัวในแฟนตาซีนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับก่อนที่จะพักเตะฟุตบอลโลกพักประมาณ สี่สิบ วัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ week นี้คู่แรกนะครับเตะตอนทุ่มครึ่ง จี จี ก็หมดเวลาส่งทีมตอนหกโมงครึ่งนะครับ เริ่มต้นเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับตัวเจ็บของซิตี้ตอนนี้สมบูรณ์มากนะครับเหลือตัวเจ็บค้างในสต็อกแค่คนเดียวคือไคลวอลเกอร์ ส่วนฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์ไอรอนฮิกกี้ ทัศนะคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่า เบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยช่วงหลังเรามาดูสถิติเบรนท์ฟอร์ดกันดีๆนะครับเสียประตูง่ายมากนะครับเสียประตูค่อนข้างเยอะนัดที่แล้วเจอฟอเรสต์ก็โดนยิงสองลูกส่วนซิตี้ลงเล่นในกลางสัปดาห์ลีกคัพกับเชลซีใช้ผู้เล่นสลับสับเปลี่ยนหลายตำแหน่งลงเหมือนกันนะครับ ผมว่าคู่นี้นะครับ ซิตี้ชนะแหละก็คือหลายคนมองว่าซิตี้ชนะ ผมเองก็มองแบบนั้นนะครับไม่คิดจะฉีกไปไหนเลยผมมองว่าซิตี้ชนะแน่ๆเพื่อนๆในแฟนตาซีก็คงจะเลือกกันหลายคน เรามาเจาะลึกกันไปนะครับว่าตำแหน่งแต่ตำแหน่งของซิตี้เราควรเลือกใครนะครับแนวรับก็แน่นอนนะครับคนแรกเป็นเจ้ากันเซโลโดนใบแดงนัดที่แล้วแต่เป็นใบแดง จากการพยายามเข้าสกัดไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำประตูโดนใบแดงพวกนี้นะครับใบแดงแบบนี้จะโดนแบนหนึ่งนัดนะครับซึ่งรวมทุกทุกทุกถ้วยของของ เอฟ เอ ที่ เอฟ เอ อ่าเป็นคนกำหนดนะครับก็กันเซโลโดนแบนหนึ่งนัดในวันเจอกับเชลซีนัดนี้ได้เล่นนะครับแนวรับนะครับผมว่าเจ้าคันเซโลยังไว้ใจได้น่าเลือกมากๆนะครับอีกคนนึงก็ คงจะเป็นมานูเอล อาคานยีเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ไม่ได้เล่นนะครับผู้รักษาประตูก็เอลิสันโมราเอสสามตัวพอละ แนวรุกนะครับแนวรุก ซิตี้เตะลีกคัพกับเชลซีนะครับแนวรุกสามตัวใช้จูเลียนอาวาเลสริยาดมาเลสแจ็คกีริต ผมมองว่าสามคนนี้เล่นไปเก้าสิบนาทีเต็มผมมองว่ามีโอกาสสำรองรวดทั้งสามคนเลย ในความคิดส่วนตัวนะถ้าสามตัวนี้เป็นตัวสำรอง ผมว่าสำรองเลยวันที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในฟุตบอลลีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือควรจะเป็นใครฮาแลนด์ แน่ๆเลยนะครับโฟเดน ดีไม่ดีดันเบโตซินวา ขึ้นมาเล่นเป็นตัวลูกอีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะโอเคเพราะฉะนั้นแนวรุกผมว่าเลือกได้หมดเลยนะครับ คือโฟเดนน่ะมันช้ำแล้วช้ำอีกมาสอง week แล้วถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับแต่พอเห็น เป๊ป ไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับอันวาเลสมาเลสกิลิตให้ลงครบเก้าสิบโดยที่ไม่เปลี่ยนตัวออกเลยซึ่งลักษณะของเป๊ปคือปกติจะเปลี่ยนออกบ้างนะครับถ้าจะใช้ในนัดต่อไปคู่นี้ผมเลยมองว่ามั่นใจลึกๆว่าโฟเดนจะเป็นตัวจริงนะครับก็คิดว่าจะใส่โฟเดนฮาแลนด์บางทีมก็เป็นฮาแลนด์กับเดอะบอยสลับกันไปนะครับ แนวรุกของซิตี้ผมมองว่าน่าเลือกทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะฮาแลนด์กับโฟเดนคิดว่าโฟเดนน่าจะ ทำคะแนนให้กับทีมของเราสักทีนะครับหลังจากที่รับมาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมาหลายนัดแล้วนะครับคู่นี้ผมมองว่าซิตี้ชนะเกมศูนย์ครับ ถัดไปลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันตัวเจ็บหลักๆของลิเวอร์พูลตอนนี้แนวรุกก็เหลือแค่หลุยส์ดิอาร์ตกับดิโก้โชตาส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นวาเลโนลิฟลามินโตเจ็บยาวนะครับบวกกับแบ็คขวาตัวจริงอย่างไควอลเกอร์ปีเตอร์ เซา เซานี่เศร้าเลยครับเละเทะมาหลายนัดต่อเนื่องเลยนะครับได้มีโอกาสวันดูเลยดูกับตาเต็มๆเก้าสิบนาทีนะครับวันที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลโอ้ทีมทีมนี้มันเหมาะที่จะตกชั้นมากๆนะครับสภาพทีมไม่ดีแม้จะเล่นในบ้านก็ยังไม่ดีเรียกว่าโดนนิวคาสเซิลขึงเกมสบายสบายเลยพอนัดนี้มาเยือนลิเวอร์พูล การออกบอลของลิเวอร์พูลแม่นยำ แม่นยำกว่านิวคาสเซิลอยู่แล้วนะครับในความคิดส่วนตัวผมนะครับ แล้วตัวผู้เล่นต่างๆนะครับแนวรุกก็มีความเฉียบขาดเฉียบคมมากกว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลมองว่าคู่นี้ ดีมากๆนะครับในบทวิจารณ์คู่นี้ถือเป็นทีเด็ดประจำเดือนเลยนะครับ Top of the Week เลยลิเวอร์พูลผมมองว่า แฮนดิแคปเปิดมาเท่าไหร่ลิเวอร์พูลจะทำได้เกินนะครับ ส่วนบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าคบหามากๆพอมาในแฟนตาซีก็ยังต้องเลือกลิเวอร์พูลอีกแหละผมมองว่า ทั้งแนวรับแนวรุกเลยนะครับแนวรับลิเวอร์พูลใส่ได้เต็มหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลือเงินน้อยก็ใส่โคนาเต้ฟานไดจัดทีมแล้วเหลือเงินเยอะก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันเทนเนอร์เทนเนอร์เซอร์โนใส่ได้หมดแนวรุกนะครับก็สองตัวความคิดผมนะก็คือสองตัวแหละซาร่ากับดาร์วินนูนเยสผมไม่ชอบบ๊อบบี้ฟิร์มิโน่นะคือฟิร์มิโน่มันอาจจะเป็นตัวจริงแต่ทำคะแนนไม่ค่อยได้ผมมองว่าลงมาเล่นลึกเกินไปนะครับโอกาสทำคะแนนค่อนข้างยากคู่นี้ ใส่ได้ทั้งแนวรับและแนวรุกเลยนะครับของแฟนตาซีสำหรับลิเวอร์พูล ถัดไปคู่สี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับบอร์นมัธเจอกับเอเวอร์ตัน บอร์นมัธเดวิดบุ๊กเนโต้นะครับส่วนฝั่งเอเวอร์ตันตัวเจ็บก็เป็นอดอร์ทาวเซน เมสันโฮเกตแล้วก็สุนหน้าตัวเก่งกลับมาได้แป๊บเดียวนะครับเจ็บอีกแล้วโดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน คู่นี้ผมมองว่าเอเวอร์ตันดีกว่านิดๆไม่รู้ดิผมชอบเอเวอร์ตันนะครับผมมองว่าบอร์นมัธ มันเสียง่ายเกินไปนะครับพอพอผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างเนโต้เจ็บ ตัวสำรองของ ประตูตัวสำรองของบอร์นมัธตรงเป็นตุงนะครับนี่คือจุดอ่อนจุดตายหลบของบอร์นมัธเลยนะครับ แนวรับบอร์นมัธในแฟนตาซีผมไม่ควรให้เลือกเลยผมแนะนำว่าไม่เลือกเลยครับต่อให้จะเล่นดีไงแต่จังหวะจับพลัดจับผลูเปิดบอมมาโกรับหลุดบ้างออกมาตัดลูกโด่งก็อ่อนปฏิกิริยาก็ไม่ดีนะครับผมมองว่าบอร์นมัธจุดอ่อนอยู่ที่ผู้รักษาประตูตัวสำรองซึ่งจะต้องเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ผมมองว่านี่คือจุดตายของบอร์นมัธส่วนเอเวอร์ตันนะครับ มาเยือน เล่นเกมรับค่อนข้างลึกแหละก็คงจะเล่นเกมรับค่อนข้างลึกนะครับถามว่า แนวรับเอเวอร์ตันเลือกได้ไหมผมมองว่ามันมันเหนื่อยเกินไปนะครับ week นี้ แนวรับทีมอื่นมีต่อให้เป็นทีมเล็กนะครับก็ยังมีน่าเลือกของเอเวอร์ตันเยอะแยะเลย ถ้าจะเลือกผมเลือกแนวรุกดีกว่านะครับตัวไม่แพงครับจัดทีม top ๆมาแล้วเหลือเงินอยู่นิดหน่อยนะครับจัดได้เลยดามาไลเกอันโทนีกอร์ดอนเบียดเบียดลงไปห้าล้านกว่าๆครับสำหรับแฟนตาซีนะคู่นี้ผมมองว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับท็อตแนมสเปอร์เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับตัวเจ็บของสเปอร์ก็คริสเตียนโรเมโรซอนเฮงมินส่วนฝั่งลีดก็เป็นหลุยส์ซานิเทล่าอดัมฟอร์ชอ ทัศนะคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ก็ยังเหนือกว่าลีดนะครับแม้จะแพ้ มาหลายนัดติดต่อกันเหมือนกันนะครับในลีกนะครับแต่ผมยังมองว่าสเปอร์ดีกว่าลีดนะครับกลับมาเล่นในบ้าน คือติดใจนิดเดียวนะครับสเปอร์เล่นในลีกครับโหส่งตัวจริงเยอะเกินไปนะความคิดผมนะ คือเคนก็เป็นตัวจริงลงไปแล้วพอโดนนำ สองศูนย์ ก็ถอดออกเลยนะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนยอมก็ถอดตัวรุกอย่างอย่างแฮร์รี่เคนออกข่าวดีของสเปอร์ก็คือเดียนครูเซฟกี้ริชาร์ลิสันพวกนี้เป็นตัวจริงได้แล้วนะครับในนัดนี้นะครับเพราะว่าริชาร์ลิสันเนี่ยเป็นตัวสำรองในในฟุตบอลลีกครับแล้วส่วนเดียนครูเซฟกี้ก็เป็นตัวสำรองตั้งแต่วันเจอลิเวอร์พูลแล้ว แนวรุกของสเปอร์ผมมองว่ายิงลีดได้อยู่แล้วครับผมมองว่าลีดมันเป็นทีมเสียเยอะอยู่แล้วนะครับเจอใครก็ยิงเยอะเสียเยอะ แต่มาดูแนวรับสเปอร์น่าเลือกไหมปกติลีดยิงเยอะก็จริงครับแต่ผมมองว่านัดนี้สเปอร์เลือกได้นะครับแนวรับสำหรับสเปอร์นะครับโดยเฉพาะ อีวานเปริซิชผมมองว่าเป็นทีเด็ดเลย ในกรณีที่คูลูสกี้ยังฟิตไม่เต็มร้อยริชาร์ลิสันยังไม่เต็มร้อยนะครับเราเลือกอ่า อ่าเพริซิชไปเนี่ยเป็นกองหลังนะครับใน จี จี เป็นกองหลังแต่ในชีวิตจริงเล่นเป็นกลางรุกดีไม่ดีเป็นหน้าด้านซ้ายด้วยเลือกไปได้เปรียบมากนะครับสำหรับอีวานเปริซิชนะครับผมจะเลือกติดไว้เลยเปริซิชหนึ่งตัวนะครับกองหลังที่เหลือ ก็คงจะต้องเป็นเอริกไดเออร์นะครับแล้วก็ลองเล่ผมแนะนำเป็นลองเล่นะครับผมแนะนำลองเล่ก่อนเบนเดวิสเพราะลองเล่เวลาเล่นลูกเล่นลูก set piece ลองเล่จะขึ้นมาเล่นกลางอากาศได้ดีพอๆกับเอริกไดเออร์เลยนะครับสำหรับแนวรับสเปอร์จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนแนวรุกก็คงจะต้องเลือกได้ตัวเดียวเลยทุ่มไปเลยครับแฮร์รี่เคนถ้าจะเลือกนะครับตัวอื่นไม่น่าเลือกอยู่แล้วในราคาแพงๆแปดล้านเจ็ดล้านกว่านะครับ ก็ไม่สมควรเลือกนะครับก็คู่นี้คิดว่าสเปอร์ชนะลีดได้ครับดีไม่ดี clean sheet ด้วย ถัดไปนะครับ เป็นเวสต์แฮมเจอกับเลสเตอร์ เวสต์แฮมตัวเจ็บก็แม็กเวลคอร์เน่นะครับส่วนฝั่งของเลสเตอร์ริคาโดเปเรล่าชักล่าโชลุนซูแล้วก็ตัวหลักตัวเก่งที่ผมคิดว่ามีผลกระทบ กับเลสเตอร์เลยนะครับก็คือตัวนี้คือเจมส์จัสติน คือจัสตินช่วงหลังเล่นดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เลสเตอร์แนวรุกดูหลากหลายเลยในฝั่งเจมส์จัสตินผมมองว่าเล่นดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งอย่างทิโมธีคาตันเย่เลยจัสตินเนี่ยเจ็บยาวเลย เผลอๆไม่ได้ไปบอลโลกเลยนะครับคู่นี้ฟอร์มการเล่นต่างกันลิบลับเลยครับเวสต์แฮมเล่นยังไงก็ไม่ชนะเล่นดีก็แพ้เล่นแย่ก็แพ้ล่าสุดเล่นในบ้านนะครับแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสองแบบชนิดที่ว่าเกมไม่ได้เรื่องเลยนะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์เจอใครก็ยิงเจอใครก็ยิงครับคุณตอนนี้กำลังมาแล้วเลสเตอร์ทัศนะคู่นี้ครับน้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวางผมมองว่าเลสเตอร์ดีพอที่จะบุกไม่ไปแพ้เวสต์แฮมได้นะครับคือเวสต์แฮมมันคงไม่ปุบปับตื่นเช้ามาดีขึ้นมาเลยคือมึงแย่มาหลายนัดจัดอยู่ดีๆมาเจอเลสเตอร์ทีมฟอร์มดีปุ๊บตื่นขึ้นมาเฮ้ยเก่งขึ้นเลยทำปุ๊บปั๊บเก่งเลย โชว์ฟอร์มสอนเลสเตอร์สอนมาเลสเตอร์ผมมองว่าไม่น่าเป็นแบบนั้นได้นะครับผมชอบเลสเตอร์มากกว่า ในแฟนตาซี เวสต์แฮมกองหลังไม่เลือกเลือกไม่ได้เลยครับเลือกไม่ได้เลยเปราะบางเหลือเกินโดนเป็นแตกโดนเป็นเข้านะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์พอไม่มีเจมส์จาตินผมว่าไม่น่าคบหาแล้วเจมส์จาตินผมมองว่าพอไม่มีจาตินปุ๊บไม่ได้เรื่องเลยครับผมมองว่าลุคโทมัสเล่นแทนไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าหลังเลสเตอร์ก็ไม่น่าเลือกจะเลือกก็เลือกได้แค่เจมส์แมดิสันฮาวิบานแค่นั้นติดไปนะครับ เลือกได้ตัวเดียวตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับไม่ควรเลือกสองตัวแพ็คคู่เลยผมมองว่าเลสเตอร์ก็คงยิงเวสต์แฮมได้ไม่เยอะมากมายนะครับคู่นี้ชอบเลสเตอร์มากกว่าเวสต์แฮมครับ แล้วก็มาถึงอีกคู่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับคริสตัลพาเลซ โอ้โหคู่นี้ออกให้ทุกหน้าเลยครับคือพาเลซก็ดีนะนัดล่าสุดไปเยือนทีมแกร่งอย่างเวสต์แฮมก็ชนะได้ส่วนฟอเรสต์ก็ เพิ่งชนะสวยๆในลีกครับมาแต่เป็นบอลถ้วยนะผมก็ยังไม่มั่นใจฟอเรสต์ผมไม่เคยชอบฟอเรสต์เลยนะครับผมมองว่านักเตะหนึ่งคือมันอะไรก็ไม่รู้นะครับเลือกผิดเลือกถูกถ้าคุณจะเลือกฟอเรสต์วัดใจฟอเรสต์ แนวรุกคุณจะเลือกใครคุณยังไม่รู้เลยนะครับมันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับแนวรับดีไม่ดี drop ตัวนู้นลงตัวนี้ ไม่น่าเลือกส่วนฝั่งพาเลซก็น่าสนใจนะคือผมถ้าพาเลซเนี่ยผมสนใจเป็นตัวตัวรุกราคาต่ำๆนะครับอย่างไมเคิลโอลิเซ่หรืออเบเรเซ่เอเซ่นะครับคู่นี้ราคาห้าล้านกว่าๆเลือกไว้ผมมองว่านะครับ แตกต่างจากซาฮาจากวินเซซาฮาแตกต่างกันนิดเดียวสไตล์บอลเล่นคล้ายกันนะครับหวงบอลหึงบอลมีโอกาสต้องการจะจบเองสามตัวนี้มิติคล้ายกันมากเพียงแต่ซาฮาจะดูเด่นกว่าดีกว่าสองตัวนี้ตรงที่ว่าซาฮาเป็นรับเหมายิงจุดโทษแค่นั้นเองนะครับที่เหลือรายละเอียดของเกมคล้ายกันมากนะครับแกะกันมาเลยเหมือนแฝดสามหากจัดทีมแล้วเหลือไม่เยอะนะครับก็ไปวิเคราะห์กับเมื่อกี้นี้ของเอเวอร์ตันสองตัวบวกกับสองตัวนี้นะครับเอเซ่กับโอลิเซ่ของพาเลซเหลือเงินน้อยจับยัดลงไปได้ครับพอได้ลุ้นคะแนนเหมือนกัน ถัดไปเป็นนิวคาสเซิลเจอเชลซี นิวคาสเซิลตัวเจ็บนะครับหลักๆก็เป็นเอเซอร์อีซักกับคารัมวินสันทดสอบความฟิตส่วนฝั่งเชลซีก็เยอะแยะมากมายนะครับเอ็นโกโลกองเต้เกป้าอาริซาบาราก้าเบนซิตเวล เวลลี่ฟอร์ฟาน่าลิชเจม ไหวไหมเชลซีนะครับผมว่าไม่ไหวครับคือ ไม่น่าเชื่อนะครับเรามาอยู่ในจุดจุดที่แฮนดิแคปเปิดมาให้นิวคาสเซิลเหนือกว่าเชลซีแล้วซึ่งแฮนดิแคปแบบนี้ผมมองว่า เขาออกมาไม่สนไม่สนชื่อเสียงไม่สนตัวผู้เล่นแล้วมองที่ฟอร์มการเล่นปัจจุบันนะครับซึ่งก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับวินาทีนี้นิวคาสเซิลดีกว่าเชลซีทุกกระบวนท่าเลยไม่ว่าจะเป็น ฟอร์มของนักเตะสภาพร่างกายนักเตะ รูปแบบการเล่นที่ชัดเจนนะครับนิวคาสเซิลมีรูปแบบการเล่นชัดเจนมากๆนะครับคู่นี้ผมมองว่า อิงตามแฮนดิแคปผมมองว่านิวคาสเซิลไม่แพ้เชลซีครับแม้เชลซีจะเป็นทีมใหญ่กว่าแต่ผมมองว่าวินาทีนี้นิวสู้ได้ ผู้เล่นที่น่าสนใจนะครับด้วยความที่มันเป็นทีมใหญ่เนาะแนวรับนิวปกติผมก็เลือกเกือบทุกสัปดาห์แต่แนวรับนิวสัปดาห์นี้คงจะต้องเว้นวรรคไว้ก่อน หนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คงจะเป็นอาเมลอนละกันเป็นมิเกลเมลอนนะก็ราคา ห้าจุดเจ็ด ใน จี จี นะครับเอาไปเบียดกับกลุ่มเมื่อกี้เลยกลุ่มพาเลซ กลุ่มเอเวอร์ตันเดี๋ยวจะมีกลุ่มไบรตันอีกกลุ่มนะครับในราคากลุ่มที่ใกล้ๆกันนะครับก็เหลือตัวอะไรก็เอาตรงนั้นไปจัดได้คู่นี้ผมชอบนิวคาสเซิลผมว่าไม่แพ้เชลซีดีไม่ดีเบียดชนะได้ด้วยนะครับอาจจะไม่ clean sheet แต่ว่าไม่แพ้เชลซีนักเตะที่แนะนำก็คงจะเป็นมิเกลอาเมลอน วันเสาร์คู่ดึกเลยนะครับเป็นวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอกับอาร์เซนอล ตัวเจ็บวูฟครับดิโก้โชต้ายังติดโทษแบนอยู่นะครับตัวเจ็บก็เป็นลาอูคิมิเนสซาซาคาราซิตเปโดเนโตส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็เป็นเอมิลสมิธโลกับทาเคฮิโร่โทมิยาสุ ตัวผู้เล่นแบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะครับ พังแน่นอนครับวูฟคือวูฟเนี่ยปกติเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบวูฟบอกในทุกคลิปครับคือการเล่นเกมรุกของเขานะครับมิติเกมรุกของวูฟมันแย่จริงๆนะครับเล่นกันแบบเดิมๆใช้วิธีการ set up ขึ้นไปเดิมๆผมไม่ชอบเลยวูฟนะครับทำกันช้าเพิ่มเติมตอนนี้คือเกมรับแย่ลงไปอีกนะครับแย่เจอใครก็ยับเจอใครก็ยับนะครับสามลูกสี่ลูกวูฟโดนให้เห็นเป็นประจำนะครับ มาเจอกับอาร์เซนอลที่ ความมุ่งมั่นเต็มปิ่มแน่นอนนะครับชนะนัดนี้เป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก่อนพักบอลโลกนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลใส่เต็มแน่นอนมีโอกาสชนะค่อนข้างสูง ทีนี้มาดูผู้เล่นอาร์เซนอลผมบอกเลยใส่ง่ายครับใส่ง่ายการที่ โทมิยาสุเจ็บแน่นอนว่านั้นก็จะเล่นชุดนี้แหละครับ back back four ยืนพื้นเซตนี้เลยนะครับแบบเดิมๆเลยกองหน้าแบบนี้มิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ ถ้าถามผมระหว่างเกมรุกกับเกมรับของอาร์เซนอลในนัดนี้นะครับผมชอบเกมรับอาร์เซนอลมากกว่าผมมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเก็บ clean sheet มากกว่าที่จะยิงวูฟวูฟเยอะเอาง่ายๆผมมองว่าโอกาสเก็บ clean มีสูงกว่าโอกาสยิงเยอะคู่นี้ผมชอบอาร์เซนอลครับผมมองว่าโดยเฉพาะแนวรับนะเจาะจงไปเลย ผมมองว่าอาร์เซนอลชนะแบบเกมศูนย์ครับ วันอาทิตย์คู่สามทุ่ม ไบรตันเจอกับแอสตันวิลล่านะครับตัวเจ็บของไบรตันก็ดีวันดีคืนแล้วครับเหลือแค่จาคอบมาเดอร์ตัวเดียวส่วนฝั่งวิลล่าก็เหมือนกันนะครับเหลือตัวหลักๆแค่สองตัวคือเดียโก้คาร์ลอสกับฟิลิเป้กูตินโญ่ คู่นี้ไบรตัน กับวิลล่าไบรตันฟอร์มกำลังดีเลยนะครับชนะมาติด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 นัดล่าสุดคิดว่าจะยิงวูฟไม่ได้ก็ยิงได้แต่วูฟโดนใบแดงด้วยนะครับก็ มองว่า คู่นี้ ไบรตันดีกว่าครับไบรตันดีกว่าไบรตันดีกว่าเลยแนวรับเผลอๆเลือกแนวรับไบรตันดีกว่าเลือกแนวรับเอเวอร์ตันแนวรับเลสเตอร์นะผมมองว่าแนวรับไบรตันผมสำหรับส่วนตัวนะครับความคิดส่วนตัวผมมองว่าหากตัดสี่ทีมใหญ่ออกไปไบรตันเป็นทีมที่ควรจะเลือกแนวรับน่าเลือก มากที่สุดละ คือไบรตันสำหรับผมผมมองว่าดีกว่าเอเวอร์ตันดีกว่าเลสเตอร์ดีกว่าฟอเรสต์ดีกว่าคริสตัลพาเลซด้วยนะครับอัตราความคิดส่วนตัวว่าถ้าจะเลือกแผงหลังนะครับจากหลุดจากสี่ทีมใหญ่ไปแล้วผมมองว่าไบรตันเนี่ยน่าเลือกที่สุดเลยมาถึงแนวรุก แนวรุกก็คงจะต้องเป็นเลียนโดทอสซาถ้าราคาไม่พอเงินไม่พอนะครับถอยลงมาเหลือสักห้าล้านกว่า ก็ยังเลือกได้นะครับเลือกเป็นปาสกาลกอสหรือถ้าห้าล้านพอดีผมแนะนำตัวนี้เลยครับห้าล้านพอดีนะครับผมชอบตัวนี้เลยนะผมชอบซอลลี่มาร์ทในราคาห้าล้านถ้วนๆของ จี จี นะครับซอลลี่มาร์ทเลือกได้นะบางคนเหลือห้าล้านไม่พอเลือกตัวอื่นพุ่งไปที่ซอลลี่มาร์ทจะได้ไม่ต้องไปเขี่ยนักเตะที่ตัวเองชอบบางทีชอบโฟเดนชอบมาร์ติเนลลี่หรือชอบเฮซุสเหลือห้าล้านพอไม่พอจัดไม่พอจัดเสร็จปุ๊บต้องไปลบตัวนั้นออกจากโฟเดนมาเหลือแค่อา บุโยซาก้าเพราะมันถูกลงมาแล้วก็ไปขยับเป็นห้าล้านกว่าเพื่อไปเลือกอเมรอนนะครับผมมองว่า อ่าซอลลี่มาร์ท เลือกได้ครับห้าล้านก็ยังเลือกได้นะครับมีโอกาสลุ้นสองแต้มสามแต้มจาก clean sheet หรือลุ้น assist ทำประตูโอเคอาจจะยังไม่มีประตูแต่ผมมองว่าซอลลี่มาร์ทตำแหน่งการยืนจริงๆมันมันสูงกว่าปาสกาลกอสอีกนะครับผมมองว่าซอลลี่มาร์ทเลือกได้คู่นี้ผมชอบไบรตันผมมองว่าไบรตันเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าได้ครับ แล้วคู่สุดท้ายวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับแมนยูนะครับตัวเจ็บก็เป็นฮาริสันลีดนะครับเจ็บสวนทางกับกันกับเดโคเดวาลีดแล้วก็เป็นเคนนี่เตเต้ห้าเหลืองก็ห้าเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็อลิสันมิโตวิชเช็คฟิตส่วนฝั่งแมนยูก็เป็นเดโก้ดาโลห้าเหลืองก็ติดแบนแล้วก็ลาเฟฟารานที่ยังเจ็บอยู่มีเพื่อนๆหลายคนถามมาในไลน์ส่วนตัวว่าทำไมดาโลกับเตเต้ถึงโดนแบนแล้วทำไมเจลกาเซโลถึงได้ลงเล่นนะครับก็วิเคราะห์แยกกันไปนะครับคือการที่นักเตะสะสมครบใบเหลืองห้าใบนะครับก่อนก่อนพักครึ่งฤดูกาลนะครับก็จะต้องโดนแบนหนึ่งนัดการโดนแบนหนึ่งนัดเนี่ยก็คือคุณโดนใบเหลืองมาจากเกมลีกคุณก็จะโดนแบนเฉพาะนับเฉพาะเกมลีกแค่นั้นเองครับคิดง่ายๆติดห้าเหลืองจากเกมลีกคุณก็โดนแบนในเกมลีก เกมอื่นไม่มานับนะครับเพราะฉะนั้นดาโลกับเตเต้จะลงไม่ได้ใน week นี้นะครับมาถึงการวิเคราะห์คู่นี้ ไม่ชอบแล้วแมนยูก็ week ที่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ผมมองแล้วนะแล้วรับแมนยูมันดีมา มันไม่ดีมาหลายนัด มัน clean sheet มาก็จริงเพราะ เด เค อาร์ นะครับ แล้วอยู่ดีเอริกเทนฮาร์ดบ้าบอคอแตก อะไรกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ผมมองว่านักเตะคนนี้ยังจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ไม่ควรจะเป็นตัวจริงช่วงเวลานี้เลยนะครับ ไม่สมควรเลย คือต่อให้ตัวนู้นตัวนี้เจ็บตัวนั้นคนนั้นขาดไปนะครับ ผมมองว่าหากจะส่งฟันเดอร์เบกลงนะครับหลับหูหลับตาส่งเฟสแม็กโทมีประโยชน์กว่าด้วยซ้ำนะครับ ผมมองว่าอยู่ดีๆเทนฮาร์ดมาให้โอกาสดอนนี่ฟันเดอร์เบกสองนัด ในฟุตบอลถ้วยยุโรปกับนัดล่าสุดที่เจอวิลล่าเละเทะตุ้มเป๊ะนะผมมองว่าคู่นี้มาเยือนฟูลแลมคู่ที่ผมเจาะจงไว้ผมชอบสูง ผมมองว่าคู่นี้ยิงกันเยอะครับ เปิดแฮนดิแคปเปิดมาไม่เยอะ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมชอบสุดเลย ผมมองว่ายิงกันสองฝั่งนะครับ สุดท้ายแล้วคู่นี้อาจจะออกเสมอแบบมีสกอร์ โอเค เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลนี้สิบคู่แล้วนะครับ week นี้ถ้าจะเลือกแนวรับ ผมจะเลือกใคร ผมไม่ฉีกนะครับ ผมเลือกทีมใหญ่ล้วนๆเลย ผมเลือกแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล สเปอร์ อาร์เซนอล แล้วอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นไบรตันนะครับ ในกรณีที่เลือกทีมเล็กนะครับ ผมอาจจะเลือกไบรตัน ถ้าเรียงตามความชอบ ผมชอบอาร์เซนอลที่สุดเลย ไม่รู้ดิ คือผมชอบอาร์เซนอลแม้จะเป็นทีมเยือนนะ แต่ผมก็ชอบอาร์เซนอลนะครับ ในในในการเลือกเกมรับนะ ผมมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาส clean sheet มากที่สุด มาถึงทีมของผมในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ผมจะใช้หลัง ห้า ครับ ไม่รู้อะไรโดนใจนะ ทีแรกก็จะจัดหลัง สาม หลัง สี่แหละ เปิดในกลุ่ม เปิดเล่นไปเล่นมา ไปเจออะไรสักนิดนึง ผมเปลี่ยนมาจากหลัง ห้า เลย ผมจะจัดหลัง ห้า ผมอยากจัดหลัง ห้า เลยครับ week นี้ ผู้รักษาประตูนะครับ เป็นอารอนแรมเดลจากอาร์เซนอล กองหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นอิไบโกโคนาเต้จากลิเวอร์พูล ผมมองว่าเป็นตัวจริงอยู่แล้วครับ ที่เหลือนะครับ กองหลังอีก สี่ ตัวของผม Four King เลย คืออารมณ์ประมาณว่า สี่ ทีมใหญ่นะครับ แบ็กสี่ตัวจาก สี่ ทีมใหญ่ ก็คือเลือกแบ็กล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเป็นเบนไวท์จากอาร์เซนอล นันดูโรเบอร์สันจากลิเวอร์พูล เจาแกนเซโลจากแมนซิตี้ แล้วก็อีวานเปริซิชจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผมมองว่า สี่ ตัวเนี้ยตั้งแต่เบนไวท์โรเบอร์สัน กันเซโล เปริซิช นอกจากจะลุ้น clean sheet ผมมองว่าด้วยความคิดส่วนตัวนะ ผมมองว่า สี่ ตัวเนี้ยมีโอกาสมากกว่าลุ้น clean sheet ผมมองว่ามีโอกาสแอสซิสต์เผลอๆลุ้นได้ถึงโอกาสยิงประตูเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกแบ็กจาก สี่ ทีมใหญ่มาเลย สี่ คน กองกลาง สี่ ตัวจากผมนะของผมนะครับ เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่จากอาร์เซนอล มิเกล อามิรอนจากนิวคาสเซิล ฟิลโฟเดนอีกแล้วครับท่านนะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ก็อาจจะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับในฟุตบอลโลกไม่เป็นไรครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรในฟุตบอลโลก หรือมีแฟนตาซีอะไรให้เล่นนะครับ ผมก็จะอัดคลิปมาวิเคราะห์วิจารณ์ในฟุตบอลโลกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากครับ